นะโม
โม
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
พุทธโรปัง
พุทธโรปัง
วารุ ปัตตวิยัง
สาธุ สัตตปิยัง
เจติยัง
เจติยัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้และธูปเทียน
พร้อมทั้งเจดีย์ทราย
พร้อมทั้งเจดีย์ทราย
เพื่อถวายเป็นพระพุทธเพื่อถวายแด่พระพุทธองค์
เพื่อถวายแด่พระพุทธองค์
เป็นพุทธบูชา
ขอเป็นพระพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ขอการบูชาในวันนี้
ขอการบูชานี้
จงยังชีวิตของข้าพเจ้า
จงยังชีวิตของข้าพเจ้า
ให้ได้มีอยู่มีกินมีใช้
ให้ได้มีอยู่มีกินมีใช้
เหลือใช้เหลือจ่าย
เหลือใช้เหลือจ่าย
อย่าได้ขัดสน
อย่าได้ขัดสน
ในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง
ในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง
ไปทุกภพทุกชาติก็ข้าเถิ
ในไปในทุกภพทุกชาติของข้าเทิน
ด สา ธุ
สาธ
อ่ะตอนนี้อ่ะ
ุ สาธ
มาจับนี้แล้วก็ปักตรงกลางเท่านี้พวกเราจะปักอ่ะปักุ
ุ สาธ
นี่มา จับปักตรงกลางนะไปช่วยกันอ่ะ
ยายอธิษฐาน อธิษฐานอธิษฐานดีแล้ว
ปักตรงกลางตรงกลาง ก็ปักตรงกลางชยันโตโพธิยาโม
ยันตัว
เล กายานังนันทิวัฒโนเอวัง ก็แค่นี้ดอกไม้ก็เอามาแล้วก็มัดไว้เลยนะ ชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิทัสสะสุชยมะทะเลอปาราทิตวังลังเกเสเสระปะ โอภะ เอ สาพพุทธานังอาภาปะโตปโมทติสุนะคาตังสุมังคลังสุปาทาตังสุ ติตังสุขโนสุโม จะสุยทังรามัจจาริสุปทานตินะกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิตัตตวานรพันตาเท ปะทาทิเน ใครมีดอกไม้ออกมาบูชาเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาถวายพระพุทธองค์ นะ ใครมีดอกไม้ใครมีธูปเทียนมาปักแล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม สำหรับผู้ใดที่ดอกไม้ด้วยครับด้วย มาปัก ตอนเช้าของพวกเขา ก็เลยนึกถือเอานึกเอา ที่คุณอาจารย์คุณบอกนะศาสนาอีหยังกับศาสนาเอา มีคือสร้างไม้ปีใหม่ ตั้งอาจารย์วัดโนนทรายเป็นพาทำ มีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่มีดอกไม้ด้วยครับด้วยลูกหลาน นั่นเน็ต ตอนเช้าที่อาจารย์ เป็นผ้าให้เลย ทุกอย่างทุกคน กันแล้วแล้วก็ ไปสอนน้ำพระพุทธรูปด้วยครับด้วย มาทำบุญ สารวัตรที่เจ็ดจากเพื่อ ตายอดช่อฟ้าด้วยครับด้วย ยอดช่อฟ้าวันที่28ก็ อาจารย์เป็นผ้าเป็นเฮือนในมีบาลาน ตื่นเช้ามายังบ่คนบ่ได้ขึ้นเพิ่ง หอศาลาเพื่อตา พ่อแม่พี่น้องทุกคน แต่ยอดช่อฟ้าได้ด้วยครับ แต่ได้เลย